ก็สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ ก็ ที่สวัสดี เอฟ ซี เด้อที่ติดตามนะครับนะ YouTube ช่อง เลขเด็ดแอดต่อนะครับนะแล้วที่เขามาเบิ่งข้อมูลตัวแรกกันนะครับเนาะ ข้อมูลตัวแรกนะก็จะเป็นเลขวิ่งบนนะครับ เลขวิ่งบนแล้วก็เลข ชุดบนนะเป็นสองข้อมูลในคลิปเดียวนะครับนะ นะครับเอาไปเป็นข้อมูลนะให้ดูกันนะครับก่อนที่จะไป ดูรายละเอียดกันนะครับ เราก็มาดู ในส่วนของ คำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแบ่งปันข้อมูลตัวเลขนะครับ ที่ได้จากการคำนวณได้หลังและสถิติเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและดุลพินิจด้วยตัวของ ท่านเองนะครับ <coughs> ทีนี้มาดูในส่วนของเลขวิ่งบนนะครับนะ อันนี้ มัน เลขวิ่งบนตัวนี้นะครับนะ มันเข้าบนเข้าล่างเลยนะเพื่อนๆผมลืมไปในวันนั้นนะ อันนี้เป็นเจ็ดหนึ่งนะนะครับ และทีนี้ในส่วนของเลขหนึ่งนะมันไปเข้าที่ล่างนะครับนะ ก็มันไม่ไม่ไม่ได้ว่าจะตายตัว นะครับเพื่อนๆนะ ไม่ได้ว่าจะตายตัวนะครับเพื่อนๆต้อง เอ่อนำไปใช้เป็น วิ่ง วิ่งบนล่างได้เช่นกันนะครับนะ นะครับแล้วก็ ไม่ต้องเอ่อเพื่อนๆไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ ให้อยู่บนเหมือนกับสูตรการคำนวณของผมก็ได้นะครับนะเอาไปวิ่งบนวิ่งล่างนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมาได้เด้พี่น้องนะ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับนะ ตัวนี้ผม นี่นะครับ ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะครับนะดูเอานะครับเพื่อนๆนะ สูตรนี้ได้ทั้งบนและล่างนะครับดูดีๆนะนะครับนะเป็นสูตรเก่านะทีนี้ในของสูตรเก่าตรงนี้นะผมจะพามาดูตรงนี้กันนะครับอยู่ตรงนี้นะ บินนี้มันเต็มแล้วนะครับนะใบนี้มันเต็มแล้วผมมา ใช้ระบบ สมุดนะครับเนาะนะ ใคร อยากจะช่วยนะครับหรือสนับสนุนนะครับเนาะ เพื่อให้เห็นชัดเจนเหมือนกับใช้ปากกาเมจิกใหญ่เขียนก็ สนับสนุนได้นะครับนะ สนับสนุน กระดาษ เอ สี่ ปากกาเมจิกนะก็สนับสนุนได้นะครับเนาะนะครับแล้วแต่กำลังท่านไม่เรียกร้องนะครับนะอันนี้ก็แค่มาดูกันนะครับนะนะ ผมแบ่งปันฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีกลุ่มนะครับนะชอบคุณก็นำไปใช้แค่นั้นเองอ่ะ มาดูข้อมูลตรงนี้กันนะ มันก็จะเดินดีมา เยอะมากนะเพื่อนๆนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดงวดนะ นะครับนะงวดที่แปดเนี่ย ผมเริ่มใช้จริงๆเนี่ยอยู่ที่งวด แปดเจ็ดสามนะครับนะผมเริ่มใช้จริงๆ แปดเจ็ดสามตัวนี้นะครับนี่ อ่ะ นี่คือที่ผมเริ่มใช้จริงๆนะครับนะ ของวันที่สิบหกนะ งวดต่อมาของวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยผมก็ให้เจ็ด กับเก้ามาหลักร้อยและหลักหน่วยก็คือเก้ากับเจ็ดนะครับ ส่วน ในงวดของวันที่หนึ่ง เอ่อสิบหกเมษายนนะครับนะ ผมให้นะครับให้ที่หนึ่งกับหกนะครับก็เลขหกเนี่ยมาที่หลัก หน่วยบนนะครับเลขหนึ่งเนี่ยมาที่ หลัก เอ่อ หลักหน่วยล่างนะครับนะ ไม่ไปบนนะครับมามาบนหนึ่งตัวมันเป็นสองสูตรนะเพื่อนๆนะสองสูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับมา มันเป็นสองสูตรนะครับนี่ฮะ มาสองสูตรนะครับมาบนมาล่างเลยนะนั้น เมื่อเห็นลักษณะตามนี้แล้วครับว่าฮะ มีบนก็ต้องมีล่างนั้นก็เอาไปดูกันนะเน้นเราไปสูตรบนเน้นเป็นสูตรบนเราก็เน้นบนนะครับก็ลองไว้ที่ตัวล่างก็แล้วกันนะอาจจะได้ ค่ากับข้าวคืนหาตัวเลขวิ่งนะครับได้วิ่งไปหนึ่งตัวก็จับใส่สองตัวก็หาตัวจับใส่เอานะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของชุดแนวทาง สูตรนี้กันนะ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกับสูตรนี้ว่ามันจะมีตัวชนไหมถ้าชนจับคู่ได้เลยผมจะ ทำสูตรนี้ในคลิปนี้นะดูกันเอานะครับนะ มาดูในส่วนของสูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณนะครับนะ แอดขออนุญาตปรับกล้องนะครับนะโอ้ย จะหลุดแล้ว นี่ครับสูตรคำนวณเลขวิ่งบนนะครับสูตรที่หนึ่งใช้นะครับ ตัวที่ใช้คือหลักสิบบนนะครับ สิบครั้งที่หนึ่งนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่สองนะครับไม่มีเลขคงที่ให้บวกนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนบวกร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับ มาดูสูตรแรกกันสิบบนสูตรแรกนะครับ สูตรแรกสิบบนนะครับก็คือศูนย์ ศูนย์บวกนะครับ สิบครั้งที่หนึ่งก็คือสี่ สี่เอ่อหกเจ็ดศูนย์นะครับสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลข เจ็ดนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์นะครับ บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สองก็คือเลขหกนะครับได้มาแล้วนะ แล้วก็ได้ศูนย์บวกเจ็ดนะครับ บวกศูนย์บวกหกนะครับนะ ศูนย์บวกเจ็ดบวกศูนย์บวกหก นะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ด เจ็ดไปบวกหกก็จะเป็นสิบสาม สิบสามนั้นเอาแค่สามตัวเดียวนะครับนะ ใช้เลขสามตัวเดียวนะครับนะสิบสามเอาเลขสามตัวเดียว ตัวแรกได้แล้วเลขสามนะครับ ในส่วนของสูตรที่สองนะครับนะใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนนะครับ บวกร้อยครั้งที่หนึ่งอ่ะหลักหมื่นก็คือเลขแปดนะครับ บวกหน่วยบนก็คือเลขหก บวกร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหกนะครับ หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับสิบสองไปบวกแปดก็เป็นยี่สิบก็จะได้เลขศูนย์นะ เอางวดนี้ศูนย์จะอยู่หรือเปล่าอ่ะ นะเพราะว่าเลขเนี่ย เก้ากับศูนย์ มาดูตรงนี้ครับ นี่เก้ากับศูนย์งวดที่แล้วเนี่ยเก้ากับศูนย์งวดที่ผ่านมาก็เก้ากับศูนย์อยู่งวดนี้ศูนย์จะอยู่หรือเปล่าก็มาดูกัน นะครับ จากนั้นก็ได้แล้วสามกับศูนย์ครับสูตรแรกได้เลขสามนะครับ สูตรแรกได้เลข สามนะครับ สูตรที่สองได้เลข ศูนย์นะครับเราก็ มารอผลนะครับว่า จะมาไหม นะครับนะ สามกับศูนย์นะครับของวันที่ สองพฤษภาคม นะครับสอง พฤษภาคมนะครับหกหก นะครับสามและศูนย์นะครับจะมาหนึ่งตัว หรือเปล่านะครับนะ มันนะครับเอาไปเป็นข้อมูลแนวทางกันนะ นี่ครับเพื่อนๆนะ อ่ะก็ หากเพื่อนชอบนะครับก็ เอาไปดูกันเป็นแนวทางกันนะครับนะ สำหรับ เลขวิ่งบนสูตรนี้ก็ได้สามกับศูนย์นะครับเป็นสูตรเก่านะ นะครับสูตรเก่าเลยเพื่อนน้องเด้อสูตรเก่านะครับนะ เขียนตัวนี้ด้วยว่าสูตรเก่า นะครับนี่ฮะ ขยายให้ดูว่าว่าเป็นสูตรเก่านะครับ นะ นี่นะครับนะ สูตรเก่าเลขวิ่งบนนะครับนะ สูตรเก่าทั้งนั้นนะครับนะทีนี้ไปดูในส่วนของ แนวทาง ตัวนี้กัน นะ หางเดียวงวดที่แล้วที่ได้เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ แนวทางหางเดียวครับก็ เข้ามาฮะงวดที่แล้วนะครับไม่มาสามตัวแต่มาสองตัวนะครับนะ นะครับแต่มาสองตัวนะแล้วงวดที่แล้วไม่ใช่กินคือเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ เนี่ยพอออกเก้าศูนย์เจ็ดแต่เราจับได้ที่ศูนย์เก้าเจ็ดเข้าตัวโต๊ดนะครับในส่วนของงวดนี้นะผลรางวัลที่มันได้ก็คือ เอ่อผลรางวัลมันออก เก้า ศูนย์ หก สองตัวล่างเจ็ด หนึ่งนะครับ มันมาตัวกลับนะเพื่อนๆนะมาตัวกลับนะครับ เลขชุดนี้เข้ามาที่ตัวกลับนะครับคือตัวนี้นะ ตัวเลขที่เข้าก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับจับได้คือศูนย์หกหกศูนย์นะแต่ศูนย์มาชนกันก็จับไปจับมานี่ ตัวเลขที่เรามันเข้าอยู่ตรงนี้นะครับนะ ก็ดูว่าเป็นแนวทางนะครับนะก็ ไม่ได้ว่าจะมา สักจริงหรือเปล่านะครับเอาเป็นเป็นแนวทางชอบคุณก็นำไปใช้นะครับนะก่อนที่จะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาดูสูตรวิธีคิดคำนวณก็แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเพื่อนจะเสียเวลากันนะครับ สูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณนะครับใช้หลักร้อยเอ่อสูตรหลักร้อยนะครับนี่คือหลักร้อยสูตรหลักร้อยนะครับใช้หลัก สิบครั้งที่สาม สิบครั้งที่สามก็คือ เก้าเจ็ดเก้าครับสิบครั้งที่สามก็คือ เก้าเจ็ดเก้าครับก็คือเลขเจ็ด เลข เจ็ด บวก เจ็ด บวกสองคงที่นะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะสิบสี่ไปบวกสองก็จะเป็นหกนะ ได้เลขหกนะครับ หลักสิบนะครับมีสองสูตรนะสูตรเก่างวดที่แล้วมันหลุดก็คือสูตรนี้นี่ นี่สิบที่ดอกจันให้เนี่ยมันมีเป็นหลักสูตรหลักสิบสองตัวนะครับนะเป็นสูตรหลักสิบสองตัว สูตรแรกนะครับหลักร้อยครั้งที่สามร้อยครั้งที่สามก็คือเลขเก้านะครับ นะ เก้า บวกเก้าบวกเก้านะครับก็จะเป็น สิบแปดบวกเก้าก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดได้เจ็ด นะครับได้เลขเจ็ดนะครับสูตรที่สองในสูตรหลักสิบบนนะครับใช้หลักหน่วยบนบวกสิบล่างนะครับหลักหน่วยบนก็คือเลขหก บวกหลักสิบล่างก็คือเลขเจ็ดนะก็จะเท่ากับ สามนะ นะครับสูตรที่สองหลักสิบงวดที่แล้วมันหลุดนะครับมันไม่มาตัวเนี้ยมันผิดนะเนี่ย มันไม่มานะครับแต่มาสูตรที่สองนะ แทนกันเลยมาแข่งกันนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะพาจับคู่ในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับใช้หลักหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่สามหลักหน่วยล่างนะครับก็คือ เอ่อ เลขหนึ่งบวกร้อยครั้งที่สามร้อยครั้งที่สาม ก็เป็น ก็คือเลขเก้านะครับเลขเก้านะ เก้าบวกเก้านะครับ ก็จะเท่ากับเก้า เก้าเป็นสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้านะก็จะได้เก้า หก เจ็ด สาม เก้านะครับนะอ่าทีนี้เรามาดูนะครับ อันนี้ของวันที่ สิบหก นะครับเมษายนนะครับ อันนี้เป็นของ หนึ่งเมษายนหกหก นะครับนะนี่มาดูในส่วนของ ของวันที่ สองพฤษภาครับตัวแรกเนาะ เจ็ด บวก เจ็ดบวก สองเท่ากับหก นะครับ เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดบวกสองเท่ากับหกสูตรที่สองสูตรหลักสิบนะครับ เก้าบวกกันสามครั้งเนาะ เก้าบวกเก้าบวกเก้าก็เท่ากับเจ็ดหลักสิบสูตรที่สอง หกบวกเจ็ดนะครับ หกบวกเจ็ดเท่ากับ สามสูตรที่สี่สูตรหลักหน่วยนะครับ หนึ่ง เจ็ดบวกเก้าเนาะ หนึ่งบวก ร้อยครั้งที่สาม
หกสองนะครับนะ
หน่วยล่าง
มาชนกันมากจริงๆนะ
ร้อยครั้งที่สามคือเลขเก้านะครับ
ก็จะเป็นในทางตรงนี้นะครับชุดสรุปนะเพราะว่ากระดาษ
ก็จะเป็นเก้าบวกด้วยเลขเก้าคงที่นะครับ
กระดาษ เอ สี่เนี่ยมันหมดนะผมก็เลย ไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนว่าให้เป็นลักษณะนี้นะ
ก็จะเป็น เก้า
นะกระดาษมันหมดนะครับผมก็เลยเขียนใส่สมุดเอานะเพื่อนๆก็ดูเอานะครับเนาะ
บวกเก้าเป็นสิบแปดสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า ได้เก้านะครับนี่นะ
ก็แคปหน้าจอซูมเอาดูดูเอานะครับเนาะ
จับคู่นะครับนะเพื่อนๆนะ
ก็ขออภัยนะครับกระดาษตรงนี้มันหมดนะกระดาษ
จับคู่นะครับ
เอ สี่ นะหมดแล้ว
ได้
ผมก็เลย
หก
ไม่ได้เขียนใส่ให้แผ่นต่อไปนะมันหมดผมก็เลยมาเขียนใส่กระดาษเล่มนี้ให้เอาดังนั้นในชุดสรุปเนี่ยที่ผมคัดให้ว่าก็เป็นเน้นๆในชุดนี้แหละครับ
เจ็ด สาม หก สาม เก้านะครับนะ หก
เพื่อนๆก็ดูก็แคปหน้าจอไปดูเอานะครับอ่ะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ
หก เจ็ดสาม หกสามเก้า อ่ะ ลืมด้วยสิ
ท่านที่รับชมคลิปนี้นะก็
สักครู่เพื่อนๆ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะ
ตัวนี้เขียนผิดเขียนผิดหนึ่งตัว ผมว่าผมได้เอาคำลบความผิดมานะ นี่ นี่อ่ะปรับกล้องอ่ะไม่ใช่หกเจ็ดสามครับเป็นหก มันคือหกสามเก้านะครับ หกเจ็ดเก้านะครับ หกเจ็ดเก้าจับสองตัวนะครับอันเนี้ย อ่ะ เลขเจ็ดหลักสิบนะครับงวดที่แล้วมันไม่มาเราก็ให้โอกาสเขาดูอีกสักงวดส่วนสูตรที่สองหลักสิบมานะครับได้คือหกสามเก้าจับคู่สองตัวนะครับนะ อย่าลืมสองตัวก็คือหกเออเจ็ดเก้า สามเก้านี่คือตัวเด่นนะครับ อ่ะตัวรองก็จะเป็น นะ รองคือ หกเก้านะครับนะผมจะไฮไลท์ให้นะครับตัวเด่นนะของสูตรนี้ก็คือสามเก้านะครับนะ นี่ฮะ เด่นที่สุดสูตรเก่าที่เดินต่อก็คือสามเก้านะครับ เพื่อนๆก็เอาไปเป็นแนวทางกันนะเผื่อชอบนะ นะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับนะใครดูก็ เอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเอสก็คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับนะก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ดูและติดตามเอานะครับเนาะใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเด้ออ่ะเดี๋ยวจะยาวไปสำหรับคลิปนี้นะครับคงจะ จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ให้แล้วนะครับนี่ สูตรเก่าทั้งนั้นนะครับสามเก้าผมเน้นนะนะครับลองหกเก้าเจ็ดเก้าลองนะครับนะจะมาหรือเปล่าก็ดูกันในคลิปหน้าเอ่อในวันที่สองพฤษภาคมครับจะมาหรือเปล่านะก็ติดตามกันดูนะสำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับ